มณฑลทหารบกที่ 29 ร่วมใจบริจาคโลหิตต้านโควิด -19 เมื่อวันอังคารที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ที่สโมสรนายทหารสัญญาบัตรค่ายกฤษศรีวรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร หน่วยร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร และโรงพยาบาลศูนย์สกลนคร เปิดรับบริจาคโลหิตเพื่อรณรงค์จัดหาผู้บริจาคโลหิต ให้มีปริมาณโลหิตที่เพียงพอต่อการใช้งานของผู้ป่วย และทีมแพทย์ในการรักษาพยาบาล โดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 อย่างเคร่งครัด มีกำลังพล มณฑลทหารบกที่ 29 กรมทหารราบที่ 3 กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 3 นายทหาร นายสิบ ลูกจ้าง พนักงานราชการ ทหารกองประจำการ และนักศึกษาวิชาทหารร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้จำนวน 124 นาย ได้โลหิตจำนวน 49,600 ซีซี ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน